บอร์ด voltage นะฮะตัวนี้ มาก็เริ่มจาก ได เพื่อนๆเราถอดมาไม่มีเลยต้องหาแทนก่อนว่า
ผ่านไปเอง
เบอร์อะไรนะจะใส่ไป
ก้าวจากที่นี่แท้
ก็มี 2A กับ 1A ที่จะใส่ไป ตรงนี้ดูแลก็น่าจะเป็น P นะเพราะว่าเอาพุทเป็น N ต้องขับด้วย P เป็นมาตรฐานทั่วไปนะบวกครับลบลบครับบวก แล้วแต่คนจะเข้าใจนะอ่ะเดี๋ยวผมแทนให้ก่อนเดี๋ยวมาเตรียมนางไฟทีหลัง ใครดูต่อ สักแป๊บ
ใจถึงอารมณ์
นี่หลังจากที่เปลี่ยนเจ้าทรานซิสเตอร์แล้วนะ
คุณสามารถ
ตรงนี้เป็น P ตรงนี้เป็น N ตรงนี้เป็น P ตรงนี้เป็น N นะ P channel N channel นะ
ผ่านกล่อง
ใส่ลงไปแล้วตอนนี้
ส่วนท่านที่ชม
ก่อนที่จะใส่เฟสบอกว่าต้องมีไฟมารอที่นี่ก่อนจะแม่ที่คาเกตทั้งสองฝั่ง
อ้ำได้เช่น ถึงใจถึงอารมณ์
ปึ๊บใส่ไปแล้ว
ทางเลือก
เตอร์ใส่ไฟมาแล้วนะ ตั้ง12 โวลต์ พิมพ์กราวดามิเตอร์ตัวใหม่มา ครับเตอร์คู่ใจตัวใหม่ เพื่อนในเฟซนี่แน่ซื้อมาให้เพื่อนช่างซื้อเข้ามา โอ้ แล้วก็วัดไฟ12 โวลต์ นะมีมาอยู่วัดไฟที่นี่ คาเกต ไม่มีมาเลยคาเกตไม่มี ฝั่งนี้วัดดู ก็ไม่มี ทำไมมันไม่มี ไฟตัวนี้มาจาก TL4 กับ4เราก็รู้กันนะทำตามพื้นฐานนะ ก็วัดหาเจ้า TL4 กับ4นะ จะเห็นมิเตอร์ผมไหมเอ่ย ผมตั้งดูนะ แล้วก็วัดตอนนี้กินไปแล้ววัดดู รู้สึกว่ามันมีมาแต่น้อยเหลือเกินนะ รูดดูเลยก็ได้นะมันก็ไม่พังหรอกไฟแค่นี้ สุดแล้วมันไม่มี มันจะมีได้ก็ต้องมีไฟรีโมท มาเลี้ยงเปิดสวิตช์มันไฟรีโมทมาผ่าน R 1ตัว ไทเตอร์1ตัว ผ่านไทเตอร์ตัวนี้ไทเตอร์ตัวนี้ ตัวนี้มี12โวลต์มา นี้มา คลาส C ไม่มี คลาส B มี
ความลับของดาว
ไฟ
หินภูเขาไฟ
ด้านหน้าไม่ติดเลย
และเกล็ดเชอร์รี่เทเลเมตจากต้นกาแฟ
เหมือนเดิมนะ ในตำราผมก็มีบอกอยู่นะ
เล่นดาวก็ได้
ว่า TL 4 กับ 4ไฟเลี้ยงข่าว12อยู่นะตัวโอและแอมอะไรพวกนี้ก็ค่อยหาเอานะ บอกไปเยอะ เป็นที่รู้กัน แต่นี้ ในการซ่อมเครื่องจริง ใครๆก็ไม่ชอบอ่านตำราหรอก อยากรู้ตรงไหนเสีย บอกตามตรงผมก็ไม่รู้ นะ
สั่งให้นายประภัสจงสงวนพ้นตำแหน่งผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย
เราทำตามหลักการ ไฟจะต้องมาเลี้ยงออกนี่ขานี้
เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมามีคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่ 79/2557 ประกาศว่าเพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
เราจะคู่ไล่แล้วมันต้องมาขา 12 ใช่ไหม 8 9 10 11 12 12จะต้องมีไฟ มา ใน 12ไม่มีไฟ
หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติจึงมีคำสั่งให้นายประภัสจงสงวนพ้นจากตำแหน่งผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ เราก็ดูในแผนที่นะ เนี่ยสมมติไฟเลี้ยงมาก็มารอที่ทรานซิสเตอร์ตัวเมื่อสักครู่ที่วัดตรงนี้
ในขณะที่นายประภัสยังไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ใดๆหลังจากที่มีคำสั่งนี้
จุดนี้ ที่วัดตรงนี้แล้วมีไฟนี่ไง
ซึ่งช่วงเย็นที่ผ่านมาการรถไฟที่ออกมาตรการสร้างความเชื่อมั่นในการให้บริการ
12 โวลต์มา แล้วมันผ่าน R ผ่านทรานซิสเตอร์
เกิดเหตุการณ์ของน้องแก้มค่ะ
นี่ถ้าหากเราจำจุดตรงนี้ตรงนี้ถึง
กรุงเทพมหานครให้ผู้ค้าขายลอตเตอรี่บนถนนราชดำเนินได้ถึงวันที่ 16 กรกฎาคมนี้เท่านั้นค่ะ
เครื่องก็น่าจะทำงานเพราะว่าจะมีไฟ ออกมา ไป R ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำให้มันจ่ายไฟ
พลตำรวจเอกชัยสังประภัยที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้หารือร่วมกับผู้ค้าลอตเตอรี่และขายของทั่วไป
ไปเข้า ขา 12 ได้นะ จ่ายนี่มันก็ออกไปได้นะเนี่ยมาขา 12 เนี่ย
บนทางเท้าถนนราชดำเนินเพื่อจัดระเบียบคืนทางเท้าให้กับประชาชน
จากการไม่ชอบงง
โดยกทมคิดค่าทางให้กับผู้ค้าขายรวมทั้งคนขายลอตเตอรี่บนถนนราชดำเนินได้ถึงวันที่ 16 กรกฎาคมนี้เท่านั้น
สีนนชัย ดูไฟนี้ไว้ดูไฟนี้ไว้
และให้ย้ายไปขายในพื้นที่ที่จัดหาไว้ให้ได้แก่ตลาดบองมาเช่และสำนักงานเขตราชบูรณะส่วนผู้ค้าลอตเตอรี่หน้ากองสลากและตรงแยกคอกวัวให้ย้ายไปขายที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสนามบินน้ำ
เกตไฟนี้ มางี้ ก็น่าจะเห็นนะ ผมจะต้องจำ ขานี้ ขาสี่
คือถ้าเราให้เขาขาย ไอ้พ่อค้าเล่ที่มาเข็นมันก็มาขาย
เรารอคนก่อนเครื่อง มันโง่กว่าเรา มันฉลาดแต่มันโง่
ไอ้คนหนึ่งไม่ให้
ตอนนี้มีสีแดงสีเขียวออกมาแล้ว
ด้านผู้ค้าแผงลอยส่วนใหญ่ขอให้กทมทบทวนการจัดระเบียบใหม่จะกระทบการทำมาหากินมาก
ติดออกมาแล้ว วัดปุ๊บที่ขาเกตดู ขาเกตของมอสเฟต
ฉันค้าขายหน้าราชดำเนินมาเนี่ยก็เกือบ20
ดูนะ ขาเกต
ปีแล้วนะคะก็ส่งลูกเรียน
ปุ๊บ มีไฟออกมาเลี้ยงแล้วก็มีพันมาเลี้ยงแล้ว
ศึกษาเรื่องม็อบแล้ว
ปุ๊บ
กี่ม็อบมาถึงกทม
ไฟน่าจะทำงานแล้ว
จนหมดตัวแล้วนี่คุณทำไม่ให้ขาย
ขา 12 8 9 10 11 12มีไฟมาเลี้ยงแล้ว
เอาทางที่ทุกคนว่าช่วยแก้ไขตรงนี้ไม่ดี ให้ทุกคนเขามีอาชีพไม่ใช่คุณแก้ไขให้บ้านเมืองสะอาด
นี่ไฟมาแล้ว
แล้วไม่จะขานกันคุณว่าถูกต้องไหม
ปึ๊บ
น้ำตาจะไหล ถ้ามันไม่ได้จะขายตรงนี้นะครับพี่
ไฟมาแล้ว
เราขายกันตรงนี้มานานมากแล้ว แล้วอยู่ๆเนี่ย
เดี๋ยวรอ
จะให้เราย้ายไปขายที่อื่น
เพื่อนอีกคนนึง
อย่างอะไรวัดเสมียนนารีหรือเขตราชบูรณะเนี่ย
เพื่อนเป็นเส้นมาแล้ว
ผมว่าการเดินทางก็ลำบาก
ปึ๊บเสียบเข้าไป
กระทรวงสาธารณสุขสั่งห้ามขายเหล้า48 ชั่วโมงเริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนของวันนี้เพื่อรับเทศกาลเข้าพรรษา
ก็ทิ่มเข้าไป ปึ๊บโอ้ใหญ่แท้นอ
นายแพทย์สมานภูตระกูลผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กรมควบคุมโรคได้แจ้งเตือนผู้ประกอบการร้านค้าห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตั้งแต่เที่ยงคืนนี้จนถึงเที่ยงคืนของวันที่ 12 กรกฎาคมนี้เนื่องจากเป็นช่วงวันพระใหญ่วันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา
เป็นจังได คือใหญ่แท้ โอ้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  ออกมาแล้ว ออกมา ปึ๊บออกมาออก ออก ออก ออกมาแล้วออกมาแล้ว
และได้จัดทีมออกตรวจสอบพื้นที่ต่างๆโดยที่จะทำงานร่วมกับสาธารณสุขจังหวัดและตำรวจออกตรวจสอบการซื้อขาย
นะ ฝั่งนี้ ออกมา ทุกขาแม่เอ่ย
หากผู้ฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือนและปรับไม่เกิน 10,000 บาท
ออกทุกขาแสดงว่า R ไม่ขาดใส่เฟสลงไป
รวมทั้งจำทั้งปรับ และในช่วงวันเข้ พรรษานี้จะมีประชาชนทำบุญถวายสังฆทานกันมาก
ก็น่าจะทำงานได้แล้ว แต่ว่าอีตรงนี้
นายอำพลวงศ์สิริเลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคจึงได้ลงพื้นที่ตรวจสอบแหล่งผลิตและ
อะไรมันเสีย ไม่รู้นะ ก็มันผ่านมา
ทานชุดไทยธรรมพร้อมย้ำให้ติดฉลากสินค้าแสดงรายการราคา
ผ่าน R ผ่านทรานซิสเตอร์ผ่านทรานซิสเตอร์ แต่ผมจำตรงนี้
โทษหมดอายุให้ชัดเจน
มันทำงาน
หากมีร้านไหนไม่ปฏิบัติตามมีโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือนหรือปรับไม่เกิน 50,000บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ฝั่งนี้อะไรเสียก็ไม่รู้ ไปคิดเอานะฮะ ผมก็ยังไม่รู้เดี๋ยวต้องลองก่อน สักครู่มาดูใหม่
ส่วนกรณี
ตอนนี้หลังจากเรา
ทำให้ทะเลอันดามันตอนบน
เอาเนื้อลายออกไปแล้วนะ
2-4 เมตรส่วนอ่าวไทยและสุราษฎร์ธานีคลื่นมาคลื่นสูง
เราก็จะจ่ายไฟเข้าเครื่อง
2-3 เมตรค่ะ
จ่ายไฟเข้าเครื่อง
พี่น้องที่อยู่ริมหาดก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะเพราะว่าคลื่นลมที่แรงค่ะอาจจะสร้างความเสียหายกับบ้านคุณได้อย่างเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ระนองค่ะลมพายุพัดแรงในพื้นที่อำเภอเมืองทำให้ต้นมะพร้าวหักโค่นทับหลังคาบ้านเสียหายหนึ่งหลัง
นะจ่ายไฟเข้าไปปึ๊บ ปึ๊บ ติดแล้ว ฟึบแต่ต้องเขียว เขียวแล้วนะ ไฟขาเกตก็ต้องมีเหมือนเดิม
ลูกมะพร้าวนับสิบลูกค่ะหล่นลงมาซ้ำนะคะเคราะห์ดีไม่มีใครในบ้านได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันกับที่พังงาบริเวณหาดบางสักอำเภอตะกั่วป่าคลื่นลมแรงสูง 3-5 เมตรทำให้ร้านอาหารริมหาดหลายร้านนะคะต้องปิดกิจการไปเพราะว่าทนลมแรงพัดข้าวของในร้านเสียหายไม่ไหวค่ะ
หาก่อน ปึ๊บ มีแล้วนะ ไฟ 12 ตรงนี้ก็มีแล้วออกนี้ก็มีแล้ว ไม่ต้องใช้ลวดจำแล้วนะ มันทำงานแล้วอะไรมันเสียก็ไม่รู้ไปหาเอา เพราะนั้นเวลาซ่อม
ขณะที่ชาวประมงที่จังหวัดปัตตานีนะคะหลังได้รับประกาศเตือนค่ะเรื่องของคลื่นลมแรงนะคะเรือขนาดเล็กรีบกลับเข้าฝั่งทันทีรวมถึงเรือประมงที่กำลังแล่นออกจากท่าค่ะ
โทรมาถามอย่าถามว่าอะไรเสียผมไม่รู้ ทำตามขั้นตอน นะครับเพื่อนๆแล้วก็แบ่งๆกันไป ต่อไปเตรียมนี้แล้วก็ใส่เฟส
ว่าค่ะ ที่เข้าเทียบท่าไม่ทันก็ต้องไปตามเกาะต่างๆค่ะ
เฟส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 เบอร์นี้ส่งมาให้ก็ไม่เคยใส่เนาะ 70N10
สภาพอากาศในแต่ละภาคจะเป็นอย่างไร
เคยใส่ตัวอีกเบอร์หนึ่ง
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ
ทำอย่างไรดีเอ่ย
เริ่มจากภาคเหนือก่อนเลยค่ะที่มีเมฆมากนะคะกับมีฝนตกกระจาย 60% ของพื้นที่
เทียบแต่ตาชีตก็ละกัน นะสักครู่สักครู่เดี๋ยวดูต่อ คาดีเดี๋ยวจะใส่เฟสแล้วจ่ายไฟ
มันกลายเป็นความไม่ชอบธรรมสำหรับ
เข้าไฟ
นั่นหมาย
ก็รถไฟเรานะ
การตอบโต้แก้แค้นเอาคืน
ปุ๊บเข้าไปแล้ว เครื่อง
ก็จะไม่มีวันจบสิ้น
ไม่ทำงานวิบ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 
ผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
มีการช็อตมีการกินกระแสเกิดขึ้น
ก็คือผู้ที่รู้จักยอมรับความพ่ายแพ้
แค่นี้ก็
จำเอาไว้นะ
เรามาไปใช้ต่อไปดูนะฮะ เฟสเราเตรียมเรียบร้อยหมดแล้ว สัญญาเรียบร้อยหมดแล้วเอาพุทวัดแล้วมันเสียมันก็อยู่ตอนกลางนะแล้วก็ดู สีออกจากหม้อแปลงก็ต้องผ่านไดโอด สีฝั่งบวกฝั่งลบเป็นยังไงเอ่ย ฝั่งนี้ก็ต้องเป็นลบฝั่งนี้ก็ต้องเป็นบวกฝั่งนี้เป็นกาว ดูตรงนี้ หัวลบ ไดโอดจ่ายเข้า ไดโอดจะเป็นบวกอยู่ครับตรงนี้เป็นลบมันก็ไม่สามารถทำงานมันก็ช็อต ไฟอยู่ตลอดนะฮะ ไฟเสียบไปตรงไปก็ระเบิดตูมตูมหมดนะฮะ เพราะนั้น สับไดโอด กลับที่เดิมก่อนนะฮะทุกอย่างนำกลับที่เดิมก่อนนะฮะ นี่ลบทั้งคู่ฝั่งนี้บวกนะฮะดู นะฝั่งนี้เป็นอยู่ข้อนี้ เป็นฝั่งบวกก็เอาบวกมาใส่ที่มันหัวชนกันนะตอนนี้ เพื่อนๆเราคงถอดเช็คแล้วลืมใส่กับเดิมมันก็ แสงเดิมซะสักหน่อยนึงนะ มันมืดแล้ว ผมก็มองไม่เห็นนะเดี๋ยวอด
แต่เช็คแล้วเจ้าแฮปปี้ไม่มีปัญหาเพราะ
หัว เข้าเนี่ยก็เป็นบวกนะเนี่ย หัวออกเนี่ยก็เป็นลบนะอันนี้เป็นบวกเป็นลบ ต้องเอาลบใส่ตรงนี้บวกอยู่ตรงนี้นะทั้งสองฝั่ง ก็คงไม่ต้องบอกนะดูตามเอาได้นะ การจัดไดโอดปิด ต่างๆอ่ะเดี๋ยวผมย้ายที่เดิมก่อน ตอนนี้หลังจากที่เปลี่ยนไดโอด กลับที่เดิมหมดแล้วนะเรียบร้อยแล้ว พอจ่ายไฟเข้าเครื่อง ดูไฟ ปิด พอดีใส่สัญญาณเสียงใหม่ ดังเลย <laughs> เสร็จเลยอันนี้นะ เหมือนเดิม ชอบวัดจังเลยยาน เจ้าสแควร์เนี่ย เล่นมันก็ดังเลยนั่นแหละ ปล่อยไฟอ่อนๆมา ก็ไม่มีอะไรนะ เครื่องนี้ก็เป็นอันเสร็จส่งกลับได้นะ เรียบร้อยมาแล้ว เจ้าการ ไฮเตอร์ต่อไฟรีโมทพังไฮเตอร์ได้พังเสร็จพังจบไป นะจบ